มาถึงคิวของแขกรับเชิญที่เป็นขวัญใจ ของประชาชีนะคะ
ใช่แล้ว
มาทีสตูแทบแตกเลยนะคะนั่นคือมาพี่ไมค์ ภิรมย์พร
ใช่ ขวัญใจคนใช้แรงงานนะคะ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
โอ้ย
ไหวปะวะไม่ใช่อ่ะพี่เสียงแม่งแบบ
ใช่ พี่ไม้เนี่ยนะคะ โอ้โห นานๆ
อ่า
แกถึงจะไปออกรายการทีวี
อ๋อเหรอเขาไม่ได้ไปไปง่ายเหรอ
นี่เป็น โอ้โห ไม่ได้ไปง่ายจ้า
จริงป่ะนี่เรานี่แบบได้รับเกียรติมากเลยฮะ
ปกติจะเจอเขาตามเวทีคอนเสิร์ตเท่านั้น แล้วคอนเสิร์ตใหญ่ๆด้วย
โอ้งานเยอะงานเยอะ
แต่เนี่ยเป็นเราเป็นรายการทีวีที่ได้รับเกียรติมากพี่ไม้
ตายแล้วใช่เพราะว่า
แวะมา
เอาจริงนะตั้งแต่เกิดมาได้ยินเนี่ยเป็นแฟนคนจนไม่เคยเห็นหน้าเลยคือไม่เคยได้เห็นหน้าตัวจริงมายืนอยู่ข้างๆนะแล้วอยากจะบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเอ่อนักร้องที่โด่งดังมากๆมีเงินเยอะมากตอนนี้แต่ฉันก็ยังกลับไปทำนาได้
เออ เออ อืม เฮ้ยอันเนี้ยเรื่องแนวคิดการใช้ชีวิตของพี่ไม้พี่รมพรเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะแหมดูแล้วอยากจะเอาไปบอกต่อเหลือเกินนะคะ
ใช่ อ่า
นักร้องขวัญใจคนจนนะคะ หรือว่าขวัญใจผู้ใช้แรงงานคนนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของความคิดเรื่องของการวางตัว
อืม อืม
รวมถึงเรื่องของบทเพลงที่เขานำมาร้องให้เราฟังในวันนั้นด้วยนะคะ
ใช่ไหมเออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยพี่ไม้มาแล้วแซ่บขนาดไหนถึงได้มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มากันนำกระจายเลยในวันนั้นไปดูกันเลยค่ะ
พันสิเพราะเป็นศิลปินคนแรก
อ่าใช่
ครับนะคนแรก
ของค่ายแกรมมี่โกลด์
number one ของค่ายแกรมมี่คือเมื่อกี้เมื่อกี้หน้าปอดคือหนูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรบนโลกใบนี้เท่าไหร่พี่
ใช่ ครับผม
แต่ว่าเมื่อกี้ปอดเฮ้ยคันหลังก็ลาวนี่พี่อ่ะ
เออ
ร้องตั้งแต่เด็กๆอ่ะดีใจจังคันหลังก็ลาวอ่ะใช่ป่ะเออ
เออ ได้ด้วย
ชุดแรกเลยชุดแรกแสดงว่ารู้จริงชุดแรกครับชุดแรกเลยนะ
ได้ปะล่ะ เออดัง
ฮะชุดแรกเลย
เออ
มาก
ครับ
ใช่ดังแล้วนอกจากจะมีเพลงนี้ดังแล้วเนี่ยก็ยังมีนี่นะคะยาใจคนจน
จน
ครับ
อ่าฮะ
นะคะซึ่งก็ได้รับฉายาให้เป็นขวัญใจผู้ใช้แรงงานด้วย
ครับผม
อืม
เออทำไมถึงได้ฉายานี้มาคะขวัญใจผู้ใช้แรงงาน
คือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องเรื่องราวของเพลงที่ผมได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดได้นำเสนอนะครับเพราะว่าจากคอนเซปต์เพลงนะฮะที่ทางพี่ตีเองเป็นคน
ค่ะ อืม
เป็นคนตั้งฉายานี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทางสื่อมวลชน คือเพลงส่วนใหญ่คือเป็นเพลงที่ให้กำลังใจสำหรับผู้ใช้แรงงานนะฮะของผมืนะฮะตั้งตั้งแต่อย่างชุดแรกก็มีผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะตามมาก็ยังมีละครชีวิต
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ย้ายจากคนคนจนผ้าขาวบนบ่าซ้ายนะฮะเหนื่อยไหมคนดีด้วยแรงแห่งรัก
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชื่อเพลงชื่ออัลบั้มฮะ
ทุกทั้งหมด
ชื่อเพลง
ก็ชื่อเพลงครับชื่อเพลงครับ
ชื่ออัลบั้ม พี่จนถึงวันนี้มีทั้งหมดกี่อัลบั้มแล้วฮะ
อัลบั้มเดียวๆนะครับมีทั้งหมดสิบแปดอัลบั้ม
เยอะมากสิบแปดแปลว่ามีรวมด้วยเหรอคะ
ครับผม ก็มีอัลบั้มชุดพิเศษแล้วก็มีรวมรวมรวมด้วยนะฮะก็น่าจะประมาณเกือบก็ น่าจะเกือบสามสิบนะฮะ
โอ้โห
โอ้
ครับ
เยอะมา
<laughs> เยอะเยอะจริงๆ
ก อยากจะบอกว่าศิลปินสมัยนี้เนี่ยบางคนไม่มีแม้กระทั่งหนึ่งอัลบั้มนะพี่
คือจริงๆแล้วนี่คือจะว่าไปแล้วคือ ช่วงที่ผม เขาเรียกว่าเข้ามาวงการใหม่ๆนี่มันเป็นเรื่องที่ เดินเข้ามายากมากเพราะว่ามันไม่เหมือนในยุคนี้ยุคนี้
ไม่มียุคนี้
อืม
มันมีเวทีการประกวดแบบง่ายๆนะ
อืม
ค่ะ
ฮะแล้วก็มีรายการทีวีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะมา
เยอะ
เปิดโอกาสให้กับ ศิลปินที่มีความสามารถเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวเส้นทางของไมค์ ภิรมย์พรจนกว่าจะมาถึงวันนี้นี่ก่อนหน้าที่จะมาเข้าเป็นนักร้องเนี่ยทำอะไรมาคะพี่
ใช่ ครับ ชีวิตมันคือเอาง่ายคือเราเป็นเด็กท้องไร่ท้องนานะครับทำไร่ทำนาอยู่กับพ่อกับแม่มาถามว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็มีความฝัน
ค่ะ
นะซึ่งถามว่าความฝันเราก็คือจุดประกายตั้งแต่เริ่มแต่เราจำความได้ว่าเราเคยฟังเราฟังเพลงได้เราเข้าใจเรื่องของราวของเพลงเนี่ย
อืม ค่ะ
ตามวิทยุทำ
ค่ะ
ทรานซิสเตอร์ที่พ่อเปิดได้ฟังเนี่ย
อ๋อ
มันก็เริ่ม ออชอบร้องเพลง
อืม
ค่ะ
จนก็โตมาก็เริ่มมีฝันแล้วว่าอยากจะเป็นนักร้องมัน
อืม ค่ะ
อืม
ก็ตามฝันคือทุกอย่างมันก็ต่อสู้มา
ค่ะ
กว่าจะได้มาถามว่าอาชีพมันผ่านเข้ามาเนี่ยเรามาทำงานกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเดินเข้ามาจู่ๆมาประกวดร้องเพลง
เออ
เหมือนในยุคนี้เลย
ใช่
เออ
มันเข้ามาก็ต้องมาทำงานมาดิ้นรนมาต่อสู้
เออ
จะว่าไปแล้วภาษาชาวบ้านคือปากกัดตีนถีบ
เออ
มาก
ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
มาก ทำงานก็ตั้งแต่มาเป็นทำงานก่อสร้าง
ค่ะ
นะฮะเป็นทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ
เออ
เด็กล้างแก้วเด็กรับ
อืม
เออ
รถนะฮะเด็กห้องน้ำเป็นรปภทำมาหมด
อ่า โอ้โห
อื
ชีวิตมันมัน
เนี่ย
ม
เห็นไหมเขาถึงถ่ายทอด
มันผ่านมาเยอะ
ชีวิตสุดยอด
เรื่องราวบทเพลงออกมาแล้วแบบมัน
อ่า
มันมาจากใจอ่ะมันมาจาก inner ไง
อ่าใช่
ใช่ครับ
โหชีวิตสู้มาก
คนฟังฟังแล้วแบบเฮ้ยใช่เขารู้จักเราจริงๆ
นะ
เออ
เพราะเคยผ่านมาทุกอาชีพแล้วไง
ใช่ครับทุกอาชีพมันผ่านมาหมดแล้ว
อ้าวแล้วหลังจากที่ออกอัลบั้มแรกแล้วดังเป็นพลุแตกเลยเนี่ยชีวิตเปลี่ยนมากไหมคะ
จริงจริงๆแล้วถามว่า เพลงมันดังจริงในในในชุดที่ห้าแล้วครับชุดยาใจกันจนชุดแรกก็ยังก็พอพอเริ่มมีคนรู้จักมีแฟนเพลงรู้จักนะฮะ
ค่ะ
เพราะคือบอกตรงว่าตอนเราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคือแกรมมี่โกลด์เองเนี่ยตอนนี้คือตอนตอนนั้นคือแบบถามว่ายังไม่เคยทำลูกทุ่งผมเป็นเบอร์แรก
ใช่ตอนนั้นคือมีแค่แกรมมี่บริษัท
แกรมมี่
ใช่ใช่มีแกรมมี่ยังไม่มีแกรมมี่โกลด์
แกรมมี่ นะคะ ค่ะ
ซึ่งถามว่าผมเองก็เท่ากับว่าเป็นหนูลองยา
อ๋อเหรอคะ
คือมาทำแรกคือลองผิดลองถูก
<laughs> เบอร์แรกอะ
เบอร์แรก
คือถามว่าตั้งแต่ผมผมเมื่อก่อนผมผมก็จะยาวผมจะหยิกฟูเลย
อืมเป็นแนวเพื่อ
เหรอ
นะผมนะ
ชีวิต
นะคือแบบไม่ใช่
ฮะ
<laughs> แนวร็
อย่างนี้นะฮะ
เหรอ
อกแนวร็อกอ่ะ
แล้วก็จนกระทั่งว่ามาจับเราแต่งตัวเสื้อผ้าลองเสื้อผ้าแล้วก็ทำผม
อ่า
ยืดผมไม่ตรงก็แล้วทำแล้วก็ต้องกลับไป
ต้องปรับลุคปรับ
ดัดให้หยิก
ทำทุกอย่าง
ลุคเออ
ทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องราวของเพลง
ให้ดูดีสุดๆนะ
ตอนนั้นเมื่อก่อนก็ทำทั้งสไตล์หมอลำลูก
อ่าฮะ
ค่ะ
พี่เขียนเองเหรอคะ
ทุ่งผสมผสานเปล่าครับมีมีมี
มีมี
อ๋อมี
ส่วน
ทีม
ทีม
หนึ่งก็มีมีเขียนเองมั่งอะนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเราก็อย่างที่บอกคือประสบการณ์หลายอย่างมันก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของแกรมมี่เองก็ยังไม่รู้เรื่องของลูกทุ่งผู้หลัก
ค่ะ อ่าฮะ
อ่า
ผู้ใหญ่ที่
อืม
เป็นโปรดิวเซอร์ก็ยังไม่รู้จักฉะนั้นคือผมเองก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นคนแรกนี่มาลองมาบุกเบิกจนกระทั่งว่ากว่าจะเดินทางมาถึงชุดที่ห้ายาใจคนจนมันก็คือเราเองก็มีโอกาสได้
บุกเบิก
ช้ำละ
ลองผิด
ออกงาน
ช้ำละ
ลองถูกเนาะ
ก็เอาประสบการณ์มาเล่าให้ทางโปรดิวเซอร์ให้ทางพี่ตีฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอย่างนี้อย่างนี้เพลงส่วนใหญ่ที่ถูกขอเนี่ยส่วนใหญ่
อ่า
ค่ะ
เป็นเพลงช้า
อืม
อืมใช่
อย่างชุดแรกคนจะขอเฉพาะเพลงอย่างผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจสำหรับ
อ๋อ
ผู้ใช้แรงงาน
อืม
พี่ไมค์ก็เลยรวบรวมเอาข้อมูลต่างๆที่เราได้เจอ
ใช่ ครับผม
เอามาให้
อืม
มาเล่า
ทีมงานพิจารณาปั๊บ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 
ครับ
แล้วเขาเขียนมาเป็นเพลง
พอชุดที่ห้าออกมาปุ๊บ
ก็
ก็เลยเปรี้ยง
เป็นยาใจคนจน
ประสบความประสบความสำเร็จเลยนะคะ
อ่าก็ก็ถือว่าได้ ได้ได้ข้อมูลหลายอย่างมาเล่าให้ทางพี่ตีฟังแล้วก็ทางครูเพลงก็เขียนตามเรื่องของคอนเซปต์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหแต่
อืม
ของของที่พี่ตี
เพลงนี้
โอ้
แนะนำ
มันโดนจริงๆนะประโยคแรกขึ้นมาก็โดนแล้ว
เพลงไหนอะลอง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 
เป็นแฟน
เออ
อ๋อโชว์เพลง
คนจนต้องทนหน่อยน้องครับ
เออ
นี้โคตรดังเลย
ใช่
<laughs>
เฮ้ย
ครับ
เออ
ดัง
ดัง
ครับ
มาก
มากแล้วพอแบบโด่งดังเปรี้ยงป้างแล้วก็เป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของแกรมมี่โกลด์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คือสิทธิพิเศษไหมอย่างเช่นพอดังแล้วส่วนใหญ่เขาต้องมีห้องพักส่วนตัว วีไอ
อ่า
พีต้องมีแบบว่าเมนูอาหารใน list อะไรอย่างเงี้ยพิเศษต้องมีคนแบบว่าปฏิบัติพัดวีอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> โอ้
อย่างนั้นไหมคะ
ไม่ไม่มีหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าไอ้ คือเพลงมันก็ดังถามว่าก็จริงแต่ว่าเราเอง
ตัวเราก็เหมือนเดิมเนาะ
เรารู้เรารู้ว่าเราเราเดินมาจากไหนนะฮะเพราะว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างนั้นเราคงมีบางอาจเราไม่กล้าทำเพราะว่า
ค่ะ
โอ้ตายน่ารักจัง
มัน มัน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 ไม่ใช่ครับเพราะเราเองคือพูดตรงๆเราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เราไม่ใช่ดารา
ป่านนี้แล้วพี่ยังบอกว่าไม่ใช่
ยังไม่ใช่ซุปตาอีก
ไม่
ซุปตา
เหรอ
ไม่ใช่ครับเพราะ
อีกเหรอ
โอ้
ว่าเราเอง เราเองถ้าเราบอกว่าซูเปอร์สตาร์ต้องไปเปรียบเทียบกับพี่เบิร์ดได้นะแต่สำหรับผมมันคง
อืม
อ้าวพี่ฝั่งลูกทุ่งไง
ไม่ใช่
ค่ะ
ก็ถามว่าเราเองคือในในเรื่องของ ของผมนะเรื่องของคำจำกัดความหรือว่าในเรื่องของความคิดเห็นของผมเรื่องของ
ค่ะ
คือถามว่าเราเป็นนักร้องลูกทุ่งอ่ะเราเดินมาจากครอบครัวคืออะไรคือชาวบ้านธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
อาชีพชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเรามาอยู่ตรงนี้จุดไหนก็ตามแต่ถามว่าเราเรารู้ว่าเราจุดยืนของเราอยู่อยู่ตรงไหน
อืม
ฉะนั้นเราถึงจะอยู่ตรงจุดไหนเราก็สามารถที่จะยืนอยู่จุดเดิมได้
เหมือนเดิม
แล้วก็วางวางวางตัวอยู่ในให้มันง่ายที่สุด
เฮ้ยน่ารัก
ให้คนให้
นี่คือตัวอย่างของ
อ่ะ
คนรอบข้าง
คนที่เขาเจริญไงคุณเออ
เจริญ
ให้คนรอบข้างได้
เจริญคือนี่เขาถึงเจริญได้ถึงทุกวันนี้ไง
เออใช่ไหม
คือถ้ามา
อ่า อีกคนนึงนะคะที่แซ่บเหมือนกันมานี่ก็โอ้โหแซ่บแซ่บพี่ธันวาราศีธนูนะคะแต่งเพลงแต่ละเพลงชื่อยี่สิบเอ็ดรอดออะไรนะ
อืม โอ้โห เออ
เชือดไก่ให้ลิงดูเหรอโทษไม่ใช่ไก่ตาตาฟาง
ไก่นาตาฟางไม่ใช่ ไก่เอ้ยไก่ตาฟางแหมเอาสองเพลงมารวมกัน
เออ คือเอางี้เป็นเพลงด่าผู้หญิงล้วนๆแล้วก็ต้องมีชื่อสัตว์จริงอะไรเขาเป็นอะไรเขาดินปะ
แล้วก็มีอะไรอีกนะ อะไรนะอะไรปลาอะไรนะ
ปลาไหลแม่พังพร
ปลาไหลปลาไหลเฉยๆ
อ่า
แล้วก็มีอะไรนะ
สิบเอ็ดรอดอพูดไปแล้วเมื่อกี้
ฮะสิบเอ็ดรอดอ โอ้โหแต่ละตุแบบอะไรนะอะไรกิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งก่าได้ทองกิ้งก่าทอง
งูเงาเต่าตุ่นป่ะ กิ้งก่าได้ทองเหรอ
เออกิ้งก่าทอง
กิ้งก่าทอง ชื่ออะไรของเขาวะ
เออ
เออ
เขาเปรียบเทียบผู้หญิงไงว่าเป็นสัตว์แบบ
เออ เอาด่าทำไมนี่เอาพี่ธันวาอยากมีเรื่องกับหนูเหรอ
อย่างเงี้ย เออเราก็สงสัยอะในฐานะที่เราก็เป็นผู้หญิงทำไมจะต้องแต่งเพลงมาด่าพวกเราด้วยในวันนั้นพี่ธันวาก็เล่าให้เราฟังถึงสาเหตุว่าทำไมเพลงของเขาแต่ละเพลงมันถึงตัดพ้อต่อว่าผู้หญิงเอ
เนาะ เออ อืม นางมีปมแต่ว่าไม่นางบอกว่าไม่ใช่ปมของนางเป็นปมของคนรอบข้างตัวนาง
อ จริงนะอะ
อืม
อะไรที่ทำให้นางต้องลุกขึ้นมาเขียนเพลงด่าว่าผู้หญิงอย่างงู้นอย่างงี้รวมถึงชื่อเพลงแต่ละเพลงเนี่ยสารพัดสัตว์จริงๆเลยทีเดียวนะ
แม่
เอออนาคตจะมีเพลงอะไรเกี่ยวกับสัตว์ออกมาอีก <laughs> เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยนะคะกับพี่ธันวาราศีธนูค่ะนะพูดถึง
ได้
อืม
เรื่องราวของบทเพลงตั้งแต่ยุคเป็นเถียงนาเรคคอร์ดเพลงที่แบบว่าโด่งดังนะคะโอ้โหแล้วก็เป็นเพลงที่ออกมาปุ๊บผู้หญิงเนี่ยฟังปุ๊บสะดุ้งกันเป็นแถวเลยนะคะ
ครับ <laughs>
ไก่ตาฟาง
ก็เป็น
คือยังไงคะตาฟางคือตาบอด
ก็แต่ฟังคล้ายๆก็
อันนี้ก็คือเปรียบเปรยผู้ชาย
เกือบจะบอดแล้วครับแบบ
อืม
คล้ายๆมองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมืดมัว
ค่ะ
มึนมัวครับ
ค่ะ
ว่า
อ๋อนี่คือเราเปรียบเปรย
เปรียบเปรยว่าอ่า
ว่าพี่เป็นไก่
ครับ
ที่ตามืดมัวไปหลงรักผู้หญิงคนนี้
ครับ คือแบบจริงๆเพลงนี้แต่งให้พี่ชายครับ
อ๋อ
ค่ะ
คือ ตอนนั้นผมพี่พี่ชายเขาได้แฟนเอ่อค่อนข้างมีฐานะแล้วก็เขาเปิด
อืม
อ๋อ
เปิดร้านอาหารครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราไปเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ร้องเพลงในร้านด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
เวลาพี่ชายไม่อยู่อย่างเงี้ยก็จะเห็นพี่สะใภ้ไปกับผู้ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมครับ
จริงเหรอ
เออ
ก็เราก็ก็เลยสงสารพี่ชายก็เลยไปบอกพี่ชายว่า
เออ
พี่สะใภ้เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
เออ
แต่งงานแล้วเหรอ
มีลูกสองคนแล้วครับ
โอ
มีลูกด้วยกันส้องคน
เห็นไหม
แล้ว
ครับ
นี่ไงเนื้อเพลงเขาบอกผู้หญิงหน้าตา
ครับ นี่ครับนั่นแหละ
อุ้ยนี่ประสบการณ์จริง
ดีๆ
ครับที่
แต่ไม่ใช่
ท่าที
ประสบการณ์จริงไม่ใช่
ของตัวเ
เรียบร้อย
ของตัว
องอ๋
อ่อนหวานอย่าง
เองครับ
อ
ไม่
เงี้ยเออ
ตายแล้ว
ที่ร้ายกว่านั้นคือเราไปบอกพี่ชายเราพี่ชายเรา
ไม่เชื่อเรา
ไม่เชื่อเราด่าเราอีก
นี่ไง
อ่ะ
เออ
คะเขานอนคุยกันค่ะพี่ค่ะเรายืนคุยกันค่ะ
เออครับผม ด่าเราว่าหาเราไปใส่ร้ายพี่สะใภ้แล้วก็เลยมีคำที่ร้องที่บอกว่าพูดไปใครเขาจะเชื่อ
อ๋อ
มันเสือมันโดนสวมเขาอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ยครับเออ บอกเราก็ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เอ
อ๋
ก็เลยมีที่มาที่ไป
อ มันก็เลยเป็น
อ
ครับ
ประสบการณ์นะเป็น
ครับก็
อืม
เพลงที่แบบออกมาปุ๊บ
ก็ครับ
โดนทั้งผู้ชายโดนทั้งผู้หญิง
ครับพอเขาไม่เชื่อพอเอาไปมาเขาก็เริ่ม
สรุปรู้ไหมคะสรุป
เขา คือเขาคง จะเก็บไปคิด
อ่าใช่ใช่ใช่ณตอนนั้นอาจจะยังไม่เชื่อ
ระแวงด้วยนิดๆหน่อยๆเริ่มระแวงเริ่มจัดครับผม
เออ
แล้วก็ตอนหลังมาจับได้ก็มีกว่าจะรู้ใจแทบสลายเงี้ย
อ๋อเป็นเพลงชื่อเพลงกว่าจะ
ไม่ใช่ท่อน
เป็นเป็นเพลง
อ๋อท่อนฮุก
ฮุกท่อนฮุกใน
เดียวกัน
อ๋อพี่พี่รวมรวมนุ้ยมิดเลยโอเค
เพลง ก็รวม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 เรื่องราวมาแล้วก็มาเขียนเป็นเพลงครับ
อ๋อ
เออ
ก็เป็นบทเพลงนี้ครับ
อ่ะสรุปเลิกไหมคะ
ก็เลิกครับ
<laughs> ยุยุยุ
ก็วันวันที่เลิก
ไม่ได้สนใจเพลงเลยใช่ไหม
เฮ้ยตอนที่เลิก
ใจเรื่องเขา
ตอนที่เลิกกันน่าสงสารพี่ชายครับเอ่อลูกลูกคนเล็กสุดยัง ได้ เจ็ดแปดเดือนเองมั้งครับครับ
ฮะ
อืม
อุ้ยตายแล้ว
แล้วพี่ชายก็อุ้มลูกไปอย่างเงี้ยแล้วก็ ถามว่าจะเลือกคนแฟนใหม่หรือจะเลือกอย่างเงี้ยดูลูกด้วยเลย พี่สะใภ้ก็เลือกแฟนใหม่ครับ
ตาย
อืมอ่ะ
ก็ทุกวันนี้ลูก
แล้วลูกอยู่ไหนคะลูกลูก
ลูกสองคนตอนนี้ก็อยู่กับพวกผมครับ
เอาเหรอ
ก็เลี้ยงกันมาตอนนี้
ช่วยกันดูแล
อยู่มหาลัยแล้วครับ
เออ
โอ้โห นี่เขาเรียกว่าสุภาพบุรุษตัวจริง
เอ
ครับครับ
นี
อนะเพราะว่าเนี่ยแหละ
่ โหสุดยอด
ครับ
เกิดจากเพลงเรื่องราวชีวิตของเขา
โหประสบการณ์จริงอ่ะเออ
ครับผมครับ
เลย ดูแลเขาให้
อันนี้นี่เป็นอุทาหรณ์ให้ได้นะ
แล้ว ครับ ก็อย่างผู้หญิงเขาทำขนาดนี้เราเขียนเพลงอย่างเงี้ย
เออ
ผู้หญิงบอกว่าแรง
เออ
แล้วถ้าถ้ารู้เออถ้าถ้ารู้เรื่องราวจริงๆมันแรงยิ่งกว่าร้ายแรงไหมครับใช่
ทีเขาทำใช่ไหม โหแรงยิ่งกว่านี้อีกอ๋
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ
มากันพึบพับพึบพับ
ประมาณนั้น อย่างอย่างเพลงกิ้งก่าทองที่ผมแต่งอะครับ
กิ้งก่าทองอืม
ก็ ครับกิ้งก่าทองผู้หญิงก็ว่าแรงอีกแต่เขาไม่รู้กับเราว่าว่ามันเกิดจากอะไร
ก็จริงๆอ่ะ
อ่ะแล้วมันเกิดจากอะไรคะกิ้งก่าทอง
อันนี้ผม เพื่อนครับเพื่อนเป็นเพื่อนผมเป็นช่างแอร์แล้วก็เป็นเล่น
เอาเรื่องของเพื่อน
ค่ะ
ดนตรีด้วยกัน
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็
ช่างแอร์ในตำนานเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
โอเค
มีด้วยเหรอ
ช่างแอร์ใน
ช่างแอร์ใน
ไม่ใช่
ตำนาน
ตำนานค่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นผู้ชายครับผู้ชายแล้วก็
โอเค
แล้วก็ เพื่อนก็เวลาไปติดแอร์ไปเล่นดนตรีพวกผมเนี่ยแล้วก็แฟนเขาจะสวยมากครับ
อ๋อ
ระดับระดับนี้แหละครับ
โอเค โอ้
สวยๆระดับเป็นนะ
มีรสนิยม
ย
แล้วระดับเป็นนางแบบได้เออ
อ่าค่ะ
แต่แฟนก็รักเขามากแล้วก็
อ่า
เปิด จากเป็นลูกน้องเขาก็มาเปิดร้านทำแอร์เองแล้วก็ไปรับแอร์มา
อืม อืม
ไปรับแอร์มาแล้วก็ ยังขายได้แล้วก็เอาไปผ่อนเขาเงี้ยครับ
อืม
คือเขาเขาเรียกอะไร ไปเอาของมาก่อนล่ะพวกพวกแอร์เขาจะมีนายมาส่งมีร้านมาส่ง
อ๋อ
อ่าค่ะ
เออ
แล้วก็
ผ่อนส่งผ่อนส่งไปเรื่อยๆในหน้าขาย
ครับแฟนของเพื่อนก็จะเป็น กิ๊ก เป็นเป็นกิ๊กกับ
อ้าวตายแล้ว
อยู่อยู่ที่ร้านเป็นกิ๊กกับเจ้าของแอร์ครับ
อ๋อ
ที่เอาแอร์มาให้เพื่อน
อ๋อ
แล้วสุดท้ายเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายครับ
เอ้า
ตอนจริงๆอันนี้เรื่องจริง
คือตอมใจตาย
ครับก็คือพอจับได้ว่าเมียไปกับเขาเงี้ยตามขับรถตามเข้าไป
อืม
ไปเจอที่รีสอร์ทเป็นโรงแรมครับแล้วก็เพื่อนก็เข้าไปเขาก็ไอ้นั่นก็โทรลูกน้องมาลุมลุมตืบเพื่อนเยอะเลยครับเออเพื่อนเจ็บเยอะมากเลย
จริง
แล้วก็พวกผมก็มาปลอบใจกันอยู่เป็นปีสองปีครับ
ค่ะ
อ๋อแปลว่าไม่ได้เสียชีวิตจากจากที่โดน
ไม่ไม่ใช่
การโดน
ตืบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรง
ซ้อมเออ
เจ็บเจ็บใจว่ะ
นั้นครับแต่ว่าแก แกครับแกจะแกแบบแก
ใช่ไหมเจ็บใจ เฮ้ยเบลเขาเป็นคนดีมากเลยใช่ไหม
จากคนที่จากคนที่อารมณ์ดีๆแบบกลายเป็นคนซึมเศร้าอะไรแบบนี้สุดท้าย
ซึมไปเลย โห
อ๋อ
อีกวันหนึ่งก่อนที่เขาจะตายก็เขาไปคอนเสิร์ตกับผมอยู่ครับเล่นจำยังจำได้อยู่อยู่สมุทรสาคร
ค่ะ
เล่นอยู่สมุทรสาครเขายังไปไปด้วยแล้วก็อีกวันหนึ่งพวกผมจะไปเล่นโคราชเขาก็ว่าจะไปด้วย
อ่า
แต่ทีเนี้ย พี่ชายก็เลยบอกเขาชื่อจืดครับ
โถ
จืด
ชื่อ
จืด
สงสา
คุณ
ครับชื่อ
ร
จืด
ขึ้นจืดครับ
โถ
ครับเออ
อ่ะ
ก็พี่ชายก็บอกจืดไม่ต้องไปหรอกเอ่อไปอยู่กับลูกมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เอาเขามีลูกด้วยกันด้วย
พูด มีลูกด้วยกันคนหนึ่งครับ
ตายตามกรรมเวรอะไรเนี่ย
ครับ ไปอยู่กับลูกบ้างอย่างเงี้ย แล้ว พี่จืดเขาก็เลยอยู่กับลูกพวกผมก็ไปถึงโคราช
อ่า
อีกวันหนึ่งกำลังจะออกไป check sound แม่บ้านที่ที่เขาอยู่แบบเขาอยู่บ้านเอื้ออาทรครับ
ค่ะอ๋อ
ครับโทรบอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณจืดแล้วครับ
อืม
เพื่อนคุณเสียชีวิตแล้วนะเขาบอกเฮ้ยตกใจมากไม่อยากเชื่อ
แล้วแล้วเสียชีวิตได้ไงคือเขาไม่ยอมกินข้าวเหรอหรือกินยา
แล้วเป็นเป็นอะไรถึงเสีย
กินกินเหล้าเยอะครับกินเหล้าแล้วเยอะแล้วก็
หรืออะไร
ภาพที่มาเห็นตอนที่เขาตายคือแบบ คล้ายๆเขาไปเข้าห้องน้ำมาครับเราหายใจไม่ออกอย่างเงี้ย
อ่า
ลูกนอนอยู่บนเตียงมือยังเกือบถึงเกือบมือมือจะถึงลูกก็ไม่ถึงครับ
จะเอื้อมไปจับลูกอ๋อเป็นห่วง แบบเป็นห่วงลูกจะไปจับลูกแต่ไม่
แล้วก็ตาย
ลูกกี่ลูกกี่ขวบคะเด็กไหม
ถึง
ตอนนั้น อยู่อนุบาลครับอยู่อนุบาลสอง
ตายแล้ว
โอ้ โห
เราก็เราเราก็เลยเขียนเพลงเพลงนี้กิ้งก่าทอง
แล้วเด็กคนนั้นก็อยู่กับพี่ไหมคะตอนนี้
อยู่กับญาติเขาครับอยู่กับญาติของจืดอยู่
อ๋อ
นี่
ต่างจังหวัดอยู่พิจิตร
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้โหพอฟัง
เอาไปเลี้ยง
ไม่
ที่มาที่ไปของเพลงแล้วกลายเป็นเพลงดูเบาไปเลย
เออ ใช่ก็ก็ดูผู้หญิง
เออทำไมมันโหดอย่างเงี้ย
ผมตอนแรกที่ออกมาเพลงนี้ดังๆแล้วผมไปเล่นเนี่ยผู้หญิง
ตอน ตอนแรกทุกคนก็แบบ
มีผู้หญิงเออ
เอ๊ะผู้ชายคนนี้เขามีปมอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่า
เออ
เออนึกว่าแบบ
เนี่ย
ใช่มี
พี่แบบ
เออ
มีครับมีปม
โดนโดนกระทำ
เก็บ
โดน
อะไรมาอย่างงี้
กดอะไรหรือเปล่าทำไมต้องมาด่าว่ากันโหดร้ายอย่างนี้เออ
โดนแต่เรื่องแรงๆอะไรครับ ผมเคยพูดบนเวทีว่ามีหลายคนบอกว่าผมเขียนเพลงแรงเหรอ
ทำไมโหดจังเลยอ่ะ
แล้วมันทำเพื่อนผมตายทำไง
เออ
อะไรเงี้ย
นี่แล้ว
จะให้ผมเขียนเพลงยกย่องมันเหรอผมบอกอย่างนี้
ทั้งคู่เมื่อเมื่อกี้ของพี่ชายใช่ไหมคะกับ
เออเออ เออเออเออ
ครับอันนี้ก็เพื่อน
ทั้งคู่มีลูกหมดเลย
ครับครับ
เออ
แล้วผู้หญิงไม่เอาลูกสักคนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้
เนาะ
เออใช่
อันนี้มึน
พี่แต่ละเพลงที่พี่เขียนมาเนี่ยแรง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 เนี่ยถามจริงมีประสบการณ์ตัวเองบ้างปะ
ครับ <laughs> ของตัวเองไม่ค่อยมีครับก็
อ่า
ไม่กล้าพูดเรื่องตัวเอง
<laughs> ตัวเองไม่ค่อยมีหรอกครับเออ
เออเออแล้ว
อ่
ทำงาน
มีคนสงสัยเหลือเกินเห็นเขียนเพลงผู้
า
ยาก
หญิงไม่ดีอย่างงุ่นเลวอย่างนี้ร้ายอย่าง
เออ
เออก็นี่ไงก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นที่เอามาเขียนครับ
นั้น ถามจริงพี่พี่ธันวาพี่พี่ธันวามีแฟนไหม
ก็เคยมีครับ
คืออ้าวปัจจุบันล่ะ
แปลว่าตอนนี้ไม่มี
ปัจจุบันไม่มีครับไม่มี
โอ้
คือเห็นจนแบบไม่ไหวจะเคลียร์แล้วไง
ครับเออไม่ไปจากเกียร์เออมันเยอะเออไม่ไม่
เฮ้ยจริงเหรอพี่ จริงเหรอพี่
ไม่เรื่องราวที่เราเจอมันมันเยอะมากแต่ว่ามันก็มีเข้ามาในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันโหดมากเลยนะ
เออ
แต่ว่าเราก็ มันก็
เห็นแล้วปลงเห็นแล้วปลงไง
ลง
ไม่ไง
ลงแดด
ตกใจที่แบบว่ามีผู้หญิงอย่างนั้นด้วยเหรอเรา
ครับ
เออ
โอ้เยอะครับเยอะ
เรา เราไม่เคยอ่ะเรา
เยอะ
ผู้ชาย
โดนแต่
เออ
แหม
ทำร้าย
อุจ้า
น่าสงสาร น่าไปเล่น เอ็ม วี นะ
แต่เอาก็จริงๆ
โดนแต่ทำ
อืมนะคะแซ่บปะล่ะ
แซ่บที่สุดนะคะ
นะคะอ่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามีเคล็ดลับนะที่จะทำให้เสริมดวงทำให้เงินเนี่ยมันฟูขึ้นมาจากกระเป๋า
อ๋อ เฮ้ยจริงเหรอ
เรียกว่าข้ามปีเนี่ย
ฮะ
อ่าเคล็ดลับเดี๋ยวต้องลุ้นไว้ว่าจะเป็นเคล็ดลับอะไรนะยากหรือง่ายหรือลำบากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าคุณสามารถภายรวยได้ภายในข้ามคืนขนาดนั้นเลย
เออ เออเออเออทำได้ยังไงทำได้ยังไงนะ
เป็นเคล็ดลับอ่ามันเป็นความเชื่อมันเป็นความเชื่อนะคะ
ตอนนี้มีสองเพลงมาให้ก่อนนางฟ้าตาน้ำผึ้งนะคะนัทมาริสาและโชมนางจากเต๋าภูสินค่ะ
ค่ะ